สวัสดีนะครับ อ่าสวัสดีนะครับสำหรับใครที่กำลังมาดูในหน้า Facebook ของน้องอีทอยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเรามีสิ่งดีๆ อยากที่จะมาพูดคุยนะ ไม่ได้อยากมานำเสนออะไรหรอก เพราะว่ามันไม่เหลืออะไรให้นำเสนอแล้วนะครับ ตอนนี้นะสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่หน้าเอ่อ Facebook Live ของน้องอีทอยู่นะครับ นั่นคือคุณน้อง After Fiberry นะครับจาก spbrand นะครับ สิ่งนี้คืออะไรคะ
สิ่งนี้คือเป็นดีท็อกลดพุงเลยค่ะ
อายบมาใกล้ๆหน่อยค่ะ สิ่งนี้คืออะไรนะครับ พูดอีกรอบหนึ่ง
เป็นดีท็อกลดพุงค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิ่งนี้คือดีท็อกลดพุงนะครับ ได้ข่าวว่า product ตัวนี้เนี่ยเป็น product อีกหนึ่งตัวของ spbrand ซึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
ปังไกลกันไปทั่ว เอ ซี เลยใช่หรือไม่
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ขายได้ทั้งประเทศลาวนะคะกัมพูชา
อือฮึ
เมียนมาเลยค่ะ แล้วก็ประเทศไทยเลยค่ะ และตอนนี้มันก็ไม่มีเหลือให้ขายแล้วค่ะ
แล้วมา live สดเพื่ออะไรคะ
โปรโมท โปรโมทค่ะ
live สดเพื่อให้ทุกคนดูก่อน เพราะว่าอีกไม่นานนี้จะโดนยกออกไปแล้วก็ส่งออกไปที่ประเทศอื่นแล้วใช่หรือไม่คะ
ใช่แล้วค่ะ
ตัวนี้เนี่ยมีดีอย่างไรคะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ตัวนี้นะคะเป็นดีท็อกลดพุงค่ะ เราสามารถกินกับน้ำเย็นได้นะคะ
อือฮึ
เป็นดีท็อก
กินกับน้ำเย็นหมายความว่ายังไงคะ เอ่อกินกินผงก่อนแล้วค่อยกินน้ำเย็นตามหรือเปล่าคะ
ชงแล้ว ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นะคะ
หรือยังไงคะ
แล้วก็เอาขวดเล็กๆนะคะ เท
ค่ะ
เทดีท็อกลงไป แล้วก็เอาน้ำนะคะผสมกัน แล้วก็เขย่าเขย่า แล้วก็ให้มันแตกตัวแล้วเราก็ดื่มเลยค่ะ
เครียดเลย ทำไมจึงต้องเป็นน้ำเย็นนะคะ อยากรู้จังเลยอ่ะ
เพราะมันละลายง่ายค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะเนื่องจากว่านะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้คือแต่ละคนเข้าใจไม่เหมือนกันนะครับ การที่เราชงกับน้ำร้อนเนี่ยไม่ดีนะ เพราะว่าตัวที่เป็น
ดี
ไฟเบอร์เนี่ยครับ ตัวที่เป็นตัวสารสกัดดีท็อกหรือว่าตัวที่เป็นไฟเบอร์เนี่ย เขาถ้าโดนน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เขาเกิดการ slope ตัวของเขาลง แต่ในขณะเดียวกันถ้าเขาเจอกับน้ำเย็น
ใช่แล้ว
มันจะทำให้เขาฟูแล้วก็เกิดการแตกตัวขึ้นนะ ทุกคนเช่น อ่าเวลาที่เราเปิดกล่องแบบนี้ใช่ไหมเวลาที่เราฉีกชงปุ๊บ มันจะเกิดความหนืดขึ้นข้นขึ้นนั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นตัวดีท็อกที่มันเกิดการฟูขึ้นตัวไฟเบอร์มันฟูขึ้นนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วแต่ละคนเข้าใจไม่เหมือนกัน ทุกคนดู เห็นคำว่า spbrand ที่ไหน นั่นคือ product ที่ดีและมีคุณภาพ เพราะเธอเห็นความระยิบระยับกระพริบกระพับของเขาไหมนะครับ อันนี้คือดีงามมาก อยากจะบอกว่าทั้งหมดนี้กี่หมื่นกล่องคะ
หนึ่งหมื่นเลยค่ะ
นะครับ Detox After Fiberry มาทั้งหมด หนึ่งหมื่น กล่องจ้าแม่จ๋า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหมดเกลี้ยงแล้วใช่หรือไม่
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อเมื่อเช้านี้เล่าเหตุการณ์โกลาหลให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
เมื่อเช้านี้นะคะ ยกจนแบบหัวหัวมุนเลยค่ะ วุ่นวายมากเลยค่ะ
หัวหมุน หัวหมุนนะคะ ไม่ใช่หัวมุนนะคะ
ยกของไม่เสร็จแล้วของมาจอดหน้าร้านแล้ว
ใช่นะ กำลังแต่งตัวอาบนงอาบน้ำกันอยู่แต่ว่าทางโรงงานก็ขี่รถมาจดจ่อกันแล้วซึ่งทำให้เราแบบว่าหัวมุ่นนะหัวมุ่นกันไปเลย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
นะครับก็ตัวนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เห็นก่อนตัวนี้คือคุณน้อง After Fiberry คอนเซปต์ของเขาคือลดพุงทันทีแค่ชงดื่มขออนุญาตให้เจ้าของเฟซมายืนตรงนี้หน่อยได้ไหมคะขอดูรูปร่างหน่อยนิดนึงดูแค่รูปและร่างเฉยๆนะครับทุกคนดูคุณอีฟ อุ๊ยอากงอากงขอโทษนะครับไออีฟช่วยหมุนหน่อยค่ะเฮ้ยรูปร่างดีมากไหนเท้าเอวให้เพื่อนๆดูหน่อยได้ไหมคะคือแค่หุ่นดีขึ้นเมื่อก่อนน้ำหนักเท่าไหร่คะ
ห้าสิบหกค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อก่อนน้ำหนักห้าสิบหกตอนนี้เท่าไหร่คะ
ห้าสิบแล้วค่ะ
ห้าสิบนี่ลดไปตั้งหกโลเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะกินดีมากเลยค่ะ
กินดีเหรอคะ
ใช่ค่ะ
กินดีอยู่ดี
ใช่กินดีดีแล้วก็ยังมีตัวช่วยตัวนี้เลยค่ะ
มีตัวช่วยที่ดีคืออะไรคะ
ดีท็อกลดพุงเลยนะคะ
นาดีท็อกลดพุง After Fiberry นะครับลดพุงทันทีแค่ชงดื่มทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกคนได้ดูกล่องของเขาก่อนเป็นแบบนี้นะครับนี่คือดีท็อกลดพุง
ใช่ค่ะ
number one After Fiberry ลดพุงทันทีแค่ชงดื่มนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนอ้วนมากดื้อมากดื้อยากลดยากขนาดไหนก็ลดได้อย่างแน่นอนนะจาก After Fiberry หนึ่งกล่องนี้นะครับบรรจุด้วยกันทั้งสิ้นเจ็ดซองนะซึ่งทำให้น้ำหนักของคุณร่วงไปเลยกี่โลคะ
สามโลค่ะ
เฮ้ยหนึ่งกล่องเท่านี้สามโลราคาเท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบบาทเองค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองแต่ว่าช่วยให้น้ำหนักของเราลดได้ทั้งสามกิโลกรัม
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ซื้อได้เหรอคะแม่ค่ะ
ไม่ได้ค่ะแบบนี้ต้องซื้อแล้วนะคะ
ไม่ได้เลย แบบนี้ต้องซื้อแล้วแต่ว่าตอนนี้ทักมาซื้อก็ไม่ได้แล้วแหละ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะ
เพราะว่ามันหมดเกลี้ยงแล้วเนาะแล้วที่สำคัญอยากให้ทุกคนได้เห็นตัวนี้จังเลยอันนี้คืออะไรอะคะ
นี่คือทองคำค่ะ
ทองคำนะคะเอามาทำอะไรคะทองคำเนี่ย
อันนี้เอามาแจกแม่ทีมนะคะ
แม่ทีมลูกทีมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แม่ค้าได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
พ่อค้าได้ไหมคะ
ได้หมดเลยค่ะ
ทำยังไงจึงจะได้ทองคำตัวนี้คะอยากรู้จังเลย
เพียงแค่เราสะสมของถึงหนึ่งร้อยกล่องนะคะเราก็ได้ทองคำไปหนึ่งวงเลยค่ะ
หอยหนึ่งร้อยกล่องนี้แค่ไฟเบอรี่ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อะไรคะ
กาแฟก็ได้นะคะ
นะคะคือจะเป็น Product ตัวไหนก็ช่างไม่ว่าจะเป็นกาแฟลดน้ำหนัก After Coffee Flavor หรือว่าจะเป็น Detox ลดพุง After Fiberry นะฮะลดพุงทันทีแค่ชงดื่มนะครับทุกๆหนึ่งร้อยกล่องไม่ว่าจะเป็นการเปิดบิลหรือว่าจะเป็นการสะสมบิล ก็ได้รับทันทีเลยทองคำหนึ่งร้อยกล่องเท่านั้นเองพวกเธอแล้วที่สำคัญตอนนี้เนี่ยที่
ใช่แล้วค่ะ
spbrand เขามีการเปิดรับพ่อค้าแม่ค้ากลุ่มใหม่ๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ยการเป็นพ่อค้าแม่ค้า spbrand นี้มีดีอย่างไรคะ
ค่ะดีตรงที่ว่า
มีของพรีเมียมให้
มีทองพรีเมียมมาแจกให้แม่ค้าพ่อค้าเลยค่ะแล้วก็มีทองคำแล้วก็มีรางวัลหลายๆรางวัลเลยนะคะ
อ่า เฮ้ยนี่เป็นสิ่งล่อหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะนี่คือแจกจริงเลยค่ะ
แจกจริงอะไรจริงนะแล้วที่สำคัญเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
spbrand นอกจากจะมีสินค้าดีๆมีของ พี เอส Premium แล้วเนี่ยยังแจกความรู้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าอีกด้วย
ใช่แล้วค่
มีการสอนอะไรบ้างคะ
มีการสอนนะคะเกี่ยวกับการทำออนไลน์นะคะใครที่ไลฟ์สดไม่เป็นก็มีการสอนนะคะ
เฮ้ย เฮ้ยสอนไลฟ์สดด้วย
ใช่ค่ะธุรกิจด้วยค่ะ
สอนอะไรอีกคะ สอนการทำธุรกิจสอนอะไรอีกคะ
ใช่แล้วค่ะ สอนทำ ad ค่ะ
ทำ ad โฆษณาทำอะไรอีกคะ
ยิง ad ด้วยค่ะ
ยิง ad โฆษณาทำอะไรอีกคะ
มากมายหลายอย่างเลยค่ะ
มากมายหลากหลายอย่างเลย
หลายๆอย่างเลยค่ะ
อันนี้เริ่มต้นกับการเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ เอส วี เอ็น มาทำงานกันนานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
เพิ่งมาได้สองเดือนเองค่ะ
สองเดือนได้รับความรู้อะไรบ้างคะ
ความรู้นะคะเกี่ยวกับการทำออนไลน์นะคะ
หอย
ใช่ค่ะการตอบแชทลูกค้าการแพ็คของนะคะแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยค่ะ
หอยหอย อีกหลาย ๆ อย่าง ฉะนั้นแล้วใครที่อยากมีความรู้แบบนี้ก็ inbox เข้ามาพูดคุยกัน สอนให้ทุกคนตั้งแต่ศูนย์เลยนะ จนกระทั่งถึงหลักของการขายได้
ใช่
ยิ่งเพียรพยายามเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสในการค้าขายได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นแล้วก็ฝากคุณน้อง After Fiberry ลดพุงทันทีแค่ชงดื่มไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนอีกด้วยกล่องนี้เลยจ้าอุ้ย
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่ามีรีวิวนี่นา
มีค่ะ
เฮ้ยช่วยมาเล่ารีวิวให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ คนนี้คือใครอย่างไรเอ่ยคะเนี่ย เดี๋ยวนะคะ คนนี้คือใครคะเนี่ย
อันนี้เป็นบอสเองค่ะบอส
บอสอะไรคะเนี่ย
บอสของเรานะคะ spbrand เลยค่ะ
เฮ้ยเขาชื่อว่าอะไรเนี่ย
บอสเอสค่ะ
โอ้โห นี่เขาแบบอ้วนตืดขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนเขาเป็นคนที่กินเยอะกินจุกมากเลยค่ะ
เขาชอบกินอะไรคะเมื่อก่อนเนี่ย
เขาชอบกินหมูกระทะค่ะชาบู อะไรอย่างนี้ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังกิน
ทุกวันนี้ก็ยังกินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เมื่อก่อนน้ำหนักเท่าไหร่คะเนี่ยดูอ้วนอืดมากเลยค่ะ
เมื่อก่อนน้ำหนัก ร้อยยี่สิบกิโลอะค่ะ
เฮ้ย แล้วตอนนี้ล่ะคะ
แค่แปดสิบโลเองค่ะ
วาซานนะ ขออนุญาตให้เพื่อนๆได้ดูภาพของเขา นี่คนคนเดียวกันเหรอคะ
ใช่ค่ะคนเดียวกันเลยค่ะ
นี่มีการ retouch ใดๆหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะ no ค่ะอันนี้ลดจริงค่ะจากผู้ใช้จริงเลยนะคะ
Oh my god ใช้อะไรคะถึงได้ลดขนาดนี้
ดีท็อกลดพุงเลยค่ะ
ดีท็อกลดพุงชื่ออะไรคะ
After Fiberry ล่ะค่ะ
คอนเซปต์ของเขาคือ
ลดพุงทันทีแค่ชงดื่ม
เฮ้ยขออนุญาตให้ทุกคนได้เห็นภาพ before after แบบชัดๆเลย คนคนนี้ใช่คนเดียวกันจริงๆหรอ
คนเดียวกันจริงๆค่ะ
โกหกหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่โกหกค่ะนี่คือคนจริงๆตัวจริงๆเลยค่ะ
เฮ้ยแล้วดีท็อกตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะคะ
เหมาะกับคนที่อยากลดน้ำหนักนะคะ
อือหือ
เหมาะกับทุกๆคนเลยค่ะใครที่อยากหุ่นสวยหุ่นดีสามารถดื่มดีท็อกลดพุงได้เลยนะคะ
เฮ้ยดีงามพระรามเก้า ไม่เชื่อหรอกค่ะเนี่ยมีเพียงแค่รีวิวแค่คนเดียวมีรีวิวอื่นๆเพิ่มเติมไหมคะ
มีอีกค่ะ
อยากดูอะค่ะ
ได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะ
อือหือ ตัวดีท็อกลดพุงเนี่ยค่ะทำไมต้องมีเบอร์รงเบอร์รี่มากมายเนี่ยค่ะ มันคืออะไรคะ มันคือส่วนผสมใช่ไหมคะ
มันคือส่วนผสมของดีท็อกเลยค่ะ
ตัวเบอร์รี่นี้นอกจากจะช่วยในเรื่องของการลดพุงแล้วยังช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะบำรุงร่างกายด้วยค่ะ
มี อามีวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C ซึ่งทำให้หุ่นสวยแล้วเนี่ยทำให้สายตาของเราไม่พร่ามัวด้ว่ยนะ
ใช่ค่ะ ใช
อ่ะฮะตอนนี้ทีมงานกำลังหารีวิวให้อยู่นะฮะ
ใช่ค่ะใครที่ใครที่สนใจที่อยากจะลดน้ำหนักสามารถทักแชทมาได้เลยนะคะ
เฮ้ยคนถัดไปเป็นรีวิวจากผู้หญิงบ้าง
ใช่แล้วค่ะ
คนนี้มันเป็นยังไงอะคะเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
คนนี้นะคะเขาเป็นคนอ้วนและมีพุงอยู่ค่ะ
โอ้โหดูพุงของเขาสิคะ
ใช่ใหญ่มากเลยค่ะ
ขออนุญาตซูมมาใกล้ๆได้ไหมคะน่ากลัวมากนะฮะ นะ Facebook อาจจะมีการปิดกั้นเกิดขึ้นได้เป็นทีมงานของเราเองนะแล้วก็เป็นคนที่ดื่มจริงลดจริงนะเมื่อก่อนเนี้ยพุงหนามากเขาเป็นคนท้องหรือเปล่าคะเนี่ยท้องใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ภาพนี้ไม่ใช่คนท้อง
ไม่ใช่คนท้องค่ะ
ไม่ใช่คนท้องหรอคะแต่เป็นคนพุงใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเขากินเยอะเป็นคนกินเยอะค่ะ
อืมแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะหลังจากกิน
กินจุกจิก ตอนนี้ผอมเพรียวมากเลยค่ะ
หอยผอม
แล้วก็ทำให้ดูเด็ก
ดูแหลกใช่ไหมคะ
ดูเด็กไม่ใช่ค่ะ ดูเด็กลงด้วยค่ะ
ดูเด็กลงด้วยดูตัวเล็กด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
Oh my god นะแค่หุ่นดีสุขภาพดีได้ข่าวว่าสามีหึงหนักมาก
ใช่ค่ะจะไม่ให้ออกจากบ้านเลยค่ะ
อือฮึ เฮ้ยให้ทำอะไรอะคะอยู่แต่ที่บ้าน
ก็ขายของค่ะไลฟ์สดขายของใช่ค่ะ
ให้ขายของออนไลน์อย่างเดียวไลฟ์สดขายของออนไลน์เพราะว่าสามีหึงน้องไม่อยากให้ไปอยู่ข้างนอกนะก็นี่คือทีมงานของเรานะฮะก็ดื่มจริงลดจริงนะแล้วที่สำคัญคือใครอยากหุ่นดีสุขภาพดีหุ่นสวยแบบนี้ก็อย่าลืมคุณน้อง After Fiberry ลดพุงทันทีแค่ชงดื่ม
ใช่
นอกจากจะดื่มแล้วน้ำหนักลดลงแล้วตัวเล็กลงซองเปล่ามีค่าอย่าทิ้งใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ สามารถส่งมาเพื่อชิงรางวัลของเราได้นะคะ
อย่าเดินไปเดินมาค่ะพูดตรงนี้ค่ะนะคะอ่ะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเป็นยังไงคะ
นี่ค่ะ สามารถส่งซองมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ
แบบอย่างนะคะ
แบบอย่างตัวอย่างนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ที่พ่อค้าแม่ค้าเขาได้รับทองค่ะ
โอเค ตัวนี้เป็นกิจกรรมดีๆจาก เอส พี Brand มีชื่อกิจกรรมว่า
ใช่ค่ะ ส่งทองชิงทองเลยค่ะ
อ่าส่งซองชิงทองซึ่งซองเปล่ามีค่าอย่าทิ้งพวกเราทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าใดๆทุกคนทุกประเทศสามารถส่งซองเปล่ามาชิงทองคำได้ที่ เอส พี Brand ในช่วงวันที่เท่าไหร่คะ
ใช่แล้วค่ะ วันที่ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าเป็นต้นไปส่งมาได้เลยกิจกรรมนี้มีทุกเดือนไหมคะ
มีทุกเดือนเลยค่ะ
เฮ้ยมีรางวัลเยอะไหมคะ
มีเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนพากันส่งมานะคะ เพื่อจะได้ทองคำนะคะ
รางวัลมีด้วยกันทั้งสิ้นประมาณกี่รางวัลคะ
เก้ารางวัลเลยค่ะ
เฮ้ยทองคำเก้ารางวัลเลย
ใช่แล้วและก็ของพรีเมียมอีกหลายอย่างเลยค่ะ
เอาโหและที่สำคัญ เออ มีของ พี เอส Premium สวยๆต่างๆนานาจากพ่อค้าไอ้จากทาง เอส พี Brand ด้วยฉะนั้น
ใช่แล้วค่ะ
ยิ่งส่งมากมีโอกาสได้รับรางวัลเยอะด้วยส่งน้อยก็มีโอกาสได้รับน้อยแล้วถ้าส่งไม่ทันในเดือนนี้ทำยังไงดีคะ
ใช่แล้วค่ะ สามารถสะสมไปส่งได้ได้เดือนหน้าเลยนะคะ
ไปส่งที่ไหนคะ
ที่ เอส พี Band เลยค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวอาจจะมีการแปะลิงก์ไว้ใต้โพสต์นี้และที่สำคัญใครที่สนใจ product ใดๆหรือกิจกรรมใดๆหรืออยากเป็นพ่อค้าแม่ค้าในเครือ เอส พี Brand สามารถ inbox มาพูดคุยกับเจ้าของเฟซได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยนะคะโอเคตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยววันถัดไปมาไลฟ์ให้ดูอีกนะคะ
ค่ะ